ถวายความจงรักภักดี PEA ร่วมถวายสัตย์ปฏิญาณและจัดกิจกรรมถวายพระพร เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี นำข้าราชการทั่วประเทศ กล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สโมสรทหารบก ถนนวิภาวดีรังสิตสำหรับ PEA นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูลผู้ว่าการ พร้อมนายชาญชัยบัณฑิตสวภาครองผู้ว่าการและผู้บริหาร เป็นตัวแทนร่วมในพิธี ต่อมาช่วงสายวันเดียวกัน ณ อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ PEA นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ดี และพลังของแผ่นดินมีนายดุษฎีลิ่มทอง ผู้อำนวยการฝ่ายสำนักผู้ว่าการ เป็นผู้กล่าวรายงาน พิธีเริ่มจากผู้ว่าการเปิดกรวยดอกไม้ ถวายราชสักการะ จุดเทียนชัย และกล่าวถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นผู้ว่าการ PEA นำพนักงานกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ดี และพลังของแผ่นดิน และวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนางบุษราวิระเสรณี ผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ เป็นตัวแทน PEA เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งจัดโดยสำนักงานเขตจตุจักร โดยได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารเช้า และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์เก้ารูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล จากนั้นหน่วยงานต่างๆ ได้ทยอยถวายพานพุ่ม ต่อพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และตามที่สำนักพระราชวัง เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA โดยรองผู้ว่าการทั้งเจ็ด เป็นตัวแทนร่วมลงนามถวายพระพร ที่พระบรมมหาราชวัง เพื่อแสดงความจงรักภักดี แทนชาว PEA ทุกคน